สวัสดียามเช้าๆไปครับเดินทางไปทำการทำงานกัน วันนี้ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับบรรยากาศยามเช้าๆกำลังจะเดินทางไปทำการทำงานนะเพื่อนๆนะ ว่าไงครับ บรรยากาศของเรากำลังเดินทางไปทำการทำงานนะเพื่อนๆนะ ส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ เริ่มต้นวันใหม่พร้อมรับพลังบวกนะครับเฮงๆปังๆขอให้มีความสุขกับการทำงานนะเพื่อนๆนะ นะครับ บรรยากาศของผมบรรยากาศบ้านๆนะครับยามเช้าๆกับการเดินทางนะครับ ยืนยันตัวตนกับระบบ เอ ไอ นะครับนำส่งถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับจับไม้จับมือเดินทางไปด้วยกัน วันนี้บรรยากาศดีครับบรรยากาศเย็นสดชื่นยามเช้าๆนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะต้นทุนคนเราไม่เท่ากันนะครับ ความขยันเท่านั้นและเพื่อนๆที่จะผลักดันให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ นะครับขยันโพสต์บ่อยๆนะครับดูคลิปเพื่อนๆเยอะๆนะครับคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหานะครับเหมือนระบบ นะครับที่เขาได้ส่งเครื่องไม้เครื่องมือการสร้างรายได้ด้วยเนื้อหานะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางนะเพื่อนๆนะขับรถเดินทางไปทำการทำงานโรงงานนะเพื่อนๆนะเป็นการสร้างรายได้ให้กับเราในช่องทางหลักนะครับ ส่วนช่องทางรองของเราก็คือการเป็นครีเอเตอร์สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่งนะครับบรรยากาศบ้านๆกับการเดินทางยามเช้าๆนะครับ เริ่มต้นวันใหม่พร้อมรับพลังบวกนะเพื่อนๆนะจับไม้จับมือ เดินทางไปด้วยกัน นะครับ เจอคลิปไม่เลื่อนผ่านนะเพื่อนๆนะนะครับ ดูบรรยากาศการเดินทางของเรากันยาวๆนะเพื่อนๆนะ ปลายทางของเราอยู่ถนนสายเอเชียนะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นทางที่วิ่งไป บ้านป่าเพื่อนๆนะทะลุไปบ้านป่านะครับออกไปทางถนนสายเอเชีย เป็นเส้นทางหลักที่เราใช้ในการเดินทาง นะครับในแต่ละวัน เช้าๆนี้ก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าเขตพื้นที่ชุมชนแล้วครับ ใช้ความเร็วได้นะครับ บรรยากาศของเราการเดินทางยามเช้าๆนะครับ ก็จะเห็น นะครับ แม่ค้านะเพื่อนๆนะตั้งแผง ขายของสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่งเห็นไหมครับเพื่อนๆนะตรงนี้จะเป็นร้าน หมูปิ้งนะมีปิ้งไก่ย่างนะเพื่อนๆนะ ระหว่างการเดินทางของเรา ยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศแสงไฟตามท้องถนนยามเช้าๆสวยๆงามๆเพื่อนๆนะ อ่า เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของเรานะเพื่อนๆนะก็จะทำการฝากรถไว้นะครับเป็นที่ฝากรถประจำของเรานะครับ ที่ปากทางนะเพื่อนๆนะ อ่า นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆของเรานะครับ รถเยอะแยะเลยเพื่อนๆนะนะครับ ก็พนักงานด้วยกันนี่แหละเพื่อนๆนะ นะครับก็จะเป็นที่รับฝากรถ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถประจำของเรานะครับอ่า ส่งความสุขส่งกำลังใจ นะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้จะเป็นที่เลี้ยงแพะนะเพื่อนๆนะเลี้ยงแพะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่งนะครับอ่าบรรยากาศไก่ขันนะ นะครับตรงนี้จะเป็นที่รับฝากรถด้วยแล้วก็เลี้ยงแพะด้วยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆเพื่อนๆมีรถพนักงานเยอะแยะมากมายนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะเพื่อนๆนะ อ่า ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบรรยากาศของผมยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ อยู่ปากทางวัดบ้านป่านะเพื่อนๆนะนี่ เห็นไหมครับตรงนี้ครับปากทางวัดบ้านป่านะครับตำบลตีนรงอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะเพื่อนๆนะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนสายเอเชียนะครับ นะครับส่งความสุขส่งกำลังใจถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ หน้าที่ของเรากับการเป็นครีเอเตอร์ก็ ส่งการบ้านให้กับระบบ เอ ไอ นะครับระบบ เอ ไอ ก็จะได้นำส่งถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำส่งถึงคุณมาร์คนะครับ จะได้เปิดค่าการมองเห็นในช่องของเรานะครับขอให้เฮงๆปังๆนะเพื่อนๆนะอย่าลืมนะเพื่อนๆนะ ความขยันเท่านั้นนะเพื่อนๆที่จะผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ จะได้รับเครื่องไม้เครื่องมือการสร้างรายได้ด้วยเนื้อหานะครับ ดูบรรยากาศของเรายามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆระหว่างการเดินทางนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนสายเอเชียครับเพื่อนๆนะ สายเอเชีย เป็นเส้นทางที่เรามารอรถตู้เพื่อจะเดินทางไปทำการทำงานนะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆนะ <coughs> เช้าๆอากาศจะเย็นๆหน่อย นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะเพื่อนๆนะเฮงๆปังๆเด้อ